สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์รอบค่ำ ในวันนี้ครับซึ่งมีข่าวด่วนข่าวร้อนมา2หัวข้อให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับซึ่งหัวข้อแรกเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับฟิลิปเป้ คูตินโญ่ครับที่ตอนนี้เองครับคูตินโญ่มีข่าวว่าถูกกลับมาเชื่อมโยงกับการย้ายมาที่เลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งครับ โดยอนาคตของอดีตสตาร์ลิเวอร์พูลเนี่ยที่อยู่ในบาร์เซโลนายังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับสำหรับ การซื้อขายนักเตะในช่วงนี้ ว่าคูตินโญ่เองเนี่ยจะไปในทิศทางไหนโดยเลสเตอร์ซิตี้ครับตกเป็นข่าวกับนักเตะวัย 29 ปีรายนี้ซึ่งเคยเล่นให้กับเบรนแดน โรเจอร์นายใหญ่ของจิ้งจอกสยามที่แอนฟิลด์ในยุคที่คูตินโญ่แจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับการรายงานที่เลสเตอร์ซิตี้รายงานถึงความสนใจในตัวนักเตะ โดยค่าตัวเนี่ยก็อาจที่จะเกิดขึ้น หากทีมไหน มีส่วนเชื่อมโยง กับทางด้านของคูตินโญ่ครับโดยสื่อสเปนครับมุนโดเดปอร์ติโบเองรายงานว่าคูตินโญ่สามารถขายได้ในช่วงซัมเมอร์นี้และมีชื่อของเลสเตอร์ซิตี้ที่เป็นเป้าหมายที่มีศักยภาพมากพอนะครับเพลย์เมคเกอร์ชาวบราซิลก็เชื่อมโยงกับทางด้านของ ทีมเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเช่นกัน มุนโดเดปอร์ติโบอ้างว่าเลสเตอร์ อยู่ในตำแหน่ง ที่ดีที่สุดในการเซ็นสัญญากับคูตินโญ่ ในขณะที่อาร์เซนอลและเอเวอร์ตันครับ ก็ให้ความสนใจในนักเตะชาวบราซิลรายนี้ด้วย โดยราคาค่าตัวครับที่บาร์เซโลนาเร่งรีบที่จะขายออกไปให้ได้เนี่ย ก็มีการตั้งราคาไว้เพียง 20 ล้านยูโรหรือเพียง 17 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ แต่ในขณะที่บาร์ซ่าครับตั้งราคาขายนั้นก็มีทางด้านของจิ้งจอกสยามหรือว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเนี่ย เป็นทีมที่มีศักยภาพพอที่จะคว้านักเตะรายนี้ แต่มีเงื่อนไขว่าทางด้านของคูตินโญ่เอง อาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยครับ ทางออกที่เป็นไปได้สำหรับสิ่ง นี้หรือว่าการย้ายตัวครั้งนี้ก็คือการยืมตัว ซึ่งอาจจะได้รับการพิจารณาจากบาร์เซโลนา ส่วนค่าจ้างเนี่ยก็คงเป็นการ ต่อรองกันระหว่างคูตินโญ่กับบาร์ซ่าและก็ทางเลสเตอร์ซิตี้โดยที่บาร์ซ่าเองครับ อาจจะ มีส่วนในการจ่ายค่าเหนื่อยช่วยทางด้านสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นได้ หลายสโมสรครับมีข่าวกับทางด้านคูตินโญ่ในปีที่ผ่านมา เขาถูกยืมตัวกลับไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกในปี 2019 ถึง 2020 แต่มีงานรายงานว่ายักษ์ใหญ่จากเยอรมันเนี่ยไม่พร้อมที่จะซื้อขาดในราคาค่าตัว 100 ล้านปอนด์ณตอนนั้น และตอนนี้ครับอาร์เซนอลสเปอร์และเอเวอร์ตันเอง ก็กำลังให้ความสนใจสำหรับนักเตะประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลรายนี้ อย่างไรก็ตามครับการปรากฏตัวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หรือว่าการได้ลงเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจทำให้ทีมของเขากลายเป็นทีมที่มีข้อเสนอที่น่าดึงดูดกว่าทุกทีมที่ผ่านมานะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับได้ลงเล่นเพียงแค่ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ ส่วนอีก3ทีมครับอาร์เซนอลเอเวอร์ตัน ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นในฟุตบอลยุโรปในซีซั่นนี้นี่ก็ทำให้เป็นเหตุผลว่าคูตินโญ่เองเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายมาพรีเมียร์ลีกและทีมนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นเลสเตอร์ซิตี้แต่เงื่อนไขคือ คูตินโญ่จะต้องมาในแบบยืมตัวและบาร์เซโลนาออกค่าใช้จ่าย หรือว่าเป็นค่าเหนื่อยเนี่ยช่วยทางด้านเลสเตอร์ซิตี้อาจจะคนละครึ่งนะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่เป็นข่าวของคูตินโญ่ณตอนนี้ซึ่งตัวผมจะต้องรีบมารายงานให้กับทุกท่านได้รับชมกัน เอาไปต่อกันอีกหนึ่งข่าวครับเป็นข่าวเกี่ยวกับนักเตะที่เราให้ความสนใจเช่นกัน นั่นก็คือโรเบน โกเซนซึ่งตอนนี้ครับมีบาร์เซโลนาครับได้แสดงความชัดเจน ในการ ซื้อนักเตะ รายนี้เข้าสู่ถิ่นคัมป์นูเช่นกัน โดยเลสเตอร์ซิตี้กับบาร์ซ่าครับตกเป็นข่าวกับกองหลังของอาตาลันตาซึ่งมีมูลค่าตั้งแต่30ล้านปอนด์ถึง35ล้านปอนด์ ประมาณนี้ครับมีรายงานว่าครับบาร์เซโลนา ได้หันเหความสนใจ จากโรเบน โกเซนของทีมเยอรมนีเนี่ย อาจจะทำให้ โรเบน โกเซนเอง มีโอกาสกลับมาเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นได้เพราะก่อนหน้านี้เองครับบาร์ซ่าให้ความสนใจฟูลแบ็กรายนี้ครับ แต่ตอนนี้ครับบาร์ซ่าอาจจะหันไปคว้า นักเตะคนอื่นแล้วก็เป็นได้ ซึ่งยักษ์ใหญ่แห่งคัมป์นูครับและสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ได้รับความเชื่อมโยงกับกองหลังอาตาลันตาซึ่งมีมูลค่า เกือบ35ล้านปอนด์ในครั้งนี้ โดยครั้งแรกครับจิ้งจอกสยามถูกปฏิเสธข้อเสนอราวๆ 21.5 ล้านปอนด์ แต่รายงานยังเชื่อว่าเลสเตอร์ซิตี้ยังคงสนใจนักเตะรายนี้ ซึ่งกำลังที่จะลงเล่นในศึกยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายกับทีมชาติอังกฤษที่เวมบลีย์ด้วยนะฮะ ในขณะที่บาร์เซโลนาครับ ก็มีข่าวว่าพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับโรบินโกเซน แต่ตอนนี้พวกเขากำลังมองหา คนอื่นเพื่อที่จะไปแทนที่จูเนียร์ฟิโปซึ่งดูเหมือนว่าจะย้ายไปร่วมทีมลีดยูไนเต็ด ตามรายงานในอิตาลีครับ บาร์เซโลนาหรือว่าคาตาลุญญาเนี่ยกำลังทุ่มสุดตัวเพื่อเซ็นสัญญากับโจเซ่กายาซึ่งเป็นฟูลแบ็กของทางด้านบาเลนเซีย หลังถูกเลื่อนออกไปหรือว่าหลังถูกการ เจรจาค่าเหนื่อยไม่ลงตัวกับทางด้านอาตาลันตา โดยยูเว่และอินเตอร์มิลานก็ตกเป็นข่าวกับโรบินกูเซนด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง2ยักษ์ใหญ่เนี่ยก็อยากได้ฟูลแบ็กชาวเยอรมันไปร่วมทีม ซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาครับโรบินกูเซนยิงไปถึง11ประตูในฤดูกาลที่แล้วและเป็นฟอร์มที่น่าประทับใจ โดยเขายังคงลงเล่นในศึกยูโร 2020 จนถึงขณะนี้ และกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยได้รับคำชมจากผู้ฝึกสอนหรือว่าโค้ช และรวมไปถึงสื่อต่างๆที่ยกย่อง ให้กับฟอร์มของโรเบนโกเซนในครั้งนี้ นั่นก็ทำให้ดีลนี้ครับอาจจะกลับ มามีลุ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบาร์ซ่าเองตอนนี้ครับกำลังจะถอนหรือว่าเลิกให้ความสนใจโรเบนโกเซนเพราะต้องการที่จะไปทุ่มคว้าตัว ทางด้านโชเซ่กายา ของบาเลนเซียมาแทน เราติดตามกันให้ดีนะครับนี่เป็นแค่ข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ตัวผมเองนำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดมินแจ็คกี้แบบนี้ตลอดไปส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลำลาทุกท่านไปก่อนพบกันในไลฟ์สดช่วง สองทุ่มครึ่ง ครับสวัสดีครับ